และคุณพ่อคุณแม่ในเรื่องของฟันนะคะเป็นหลักแล้วก็เรื่องอื่นๆในด้านสุขภาพนะคะมื้อนี้มาพร้อมกับคุณหมออิ๋มนะคะเนาะรพสตบ้านสวนโคกค่ะ นางวิลาวันประกอบเลิศนะคะมื้อนี้ก็จะมาให้ความรู้ถือว่าบ่แม่นความรู้เพราะว่าคุณครูแล้วก็ผู้ปกครองนี่ถือว่าเป็นคุณครูชั้นหนึ่งหมายถึงว่ามีประสบการณ์สูงนะคะบางสิ่งบางอย่างอูอาจจะมีประสบการณ์น้อยกว่ามื้อนี้ถือว่าเป็นการมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ดีกว่านะคะเนาะเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาก่อนอื่นขอเตรียมความพร้อมก่อนนะคะ <laughs> แม่ยกหัวขวนลูก ยกข้างซ้าย ซ้ายขวายกข้างซ้ายโอจะดอกลั่นทมแม่นบ่ ฉันเคยเด็ดดมคันดมนี่ให้ดมใส่ๆจมูก เด็ดเล่นก็คือเด็ด เล่นก็คือเดออกมานะคะเนาะ เด็ดเช้าย่ามมื้อเช้านี่ก็คือตะเวนสิขึ้นแม่นบ่ ก็คือเด็ดเช้ายกมือขึ้น เด็ดเช้าเด็ดเย็นก็คือตะเวนตกดิน ฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดเล่นจังไงคะ แล้วก็เด็ด ดม ทามีง่ายๆมีโอ้เจ้าดอกลั่นทมฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดเช้าเด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดม ชอบแล้วบอกซื่อๆมันสิบ่เห็นภาพทุกคนจะต้องทำเป็นในวันนี้นะคะความรู้นี่เอาไว้ก่อน ผ่อนซะก่อนนะคะอ้าวดอกลั่นทมเอามือขึ้นมา อย่าดมมือกันเด้อค่ะ ดมดอกไผ่ดอกมันนะคะ <laughs> หนึ่งสองสามโอ้เจ้าดอกลั่นทมฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดเช้า เด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดมเดี๋ยว ดอกลั่นทมแม่คือว่ามันจะถึงน้ำจะเตือนค่ะ ให้เอามือซ้ายนี่เป็นดอกไม้แต่ว่าเวลาดมกับเวลาเล่นให้เอาอีกข้างหนึ่งเด็ดนะคะคุณครู กับว่าบอกนะว่าตีขอโทษค่ะคนถือไม้กับถือไม้ข้างหนึ่งบอกข้างหนึ่งเนาะ ดอกลั่นทมจะอยู่ซ้ายมือ ส่วนอีกข้างหนึ่งเราจะเอาไว้เด็ด